สบายดีทุกคน สบายดี FC ทุกท่าน สวัสดีเด้อ FC บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องน้องพายุ พบพ้อกันตอนสายพี่น้องเอ้ย อยู่ท่งอยู่ท่าอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ฝนกำลังสิมา เมื่อคืนนี้ฝนตกอยู่เบิดคืน จนฮอดมื้ออื่นเช้า หากะหยุดหว่างใดหั่น มาอีกแหละ โห ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลงมาตัดหญ้ากวาดหญ้า พ่อเจิดเป็นผู้ตัด กวาดหญ้าให้งัวพี่น้อง ตัดหญ้าให้งัว โอ้ พากันนอนถ่ากินงัวกะดี จุกจุกจุกจิกอยู่ กวาดไว้กองไว้กองไว้ แล้วก็ขนขึ้นรถไถ มื้อวานมื้อก่อนเฮาตัด เฮาเจ็บเบิดกะตนกะโต เพราะว่ามันตัดใหม่เด้ เฮาตัดใหม่แล้วก็มันก็สิเจ็บ คือมืดครึ้มแท้ คือแท้ น้ำอยู่พู้น ข้อยบ่ได้เอามานำ เซาเมื่อยซะก่อน หญ้าบ่นั่นน่ะ กะเดียวกกข้าว ว่าสิลงหลกหญ้ากะบ่ได้ลง ฮะ โอ้ โอ้ องเตงบ่ องเตงบ่ ฝนสิมาแล้วพี่น้องเอ้ย อันถอยรถมานี่บ่ได้บ่เฮ้ย เอาหยัง ฮะ บ่ถอยบ่
เอารถเอาราง
ใส่นี่ละบ่ พอบ่ส่ำนี้ คือบ่ตัดต้นนั้นแล้วซะ มันอยากแก่แน่นะ พอบ่ส่ำนี้ ตัดทีละหน่อยบ่ แก่ใส่สุ่มเอาบ่ ในรถไถหั่นเด้ แข้ว แข้วใบเลื่อย ลงทรงเป็นตาย้าน ว่าสิลงอัน ไปหลกหญ้า มืดครึ้มมาอีกเลย โหด ครึ้มฟ้า หญ้ากะหญ้าอีหลีหลอ อันมื้อนี้น่ะตัดอยู่นาเจ้าของมันหลายโพด มีแต่ตัดนาหมู่ นาเจ้าของอึคืออยู่ ຂ້ອຍວ່າທາງເທິງກະຊິໄຄໆແນ່ນັ້ນ ຫຍ້ານະເນາະ ຜັກຕົບນະ.
ຫຼົກແຕ່ນັ້ນກະ ຄັນບໍ່ເມື່ອຍກະຫຼົກກົກເຊືອກແລ້ວກະພໍ ແລ້ວມັນກະເມື່ອຍ ມັນກະບໍ່ຫຼາຍປານໃດ.
ຂ້ອຍວ່າຢາກຫຼົກອັນນີ້ ກົກອັນນີ້ ໂຕມັນຫຼາຍນະ.
ຂາວໆທາງລຸ່ມພຸ້ນແຫຼະ.
ຫຍ້ານະເດ້ ຫຍ້າໃບອັນຍາວໆນະ. ປັດ
ຫາໄຮ່ແຖວນັ້ນ. ມັນກະຍັງໄຄຢູ່ ມັນກະ
ເຂົ້າມັນກະຂຶ້ນນຳ ບໍ່ແມ່ນໂຕອັນ ໂຕນັ້ນກະມັນກະຂຶ້ນນຳແລ້ວເດ້ ໂຕເຮົາມາຫຼົກນະ ເຂົ້ານະ.
ຂຶ້ນກະມັນເຂົ້າຂຶ້ນກະ ພໍມັນເຂົ້າຂຶ້ນວິດແລ້ວກະພໍ.
ເຂົ້າຂຶ້ນວິດມັນກະໄຄ. ຫຍ້າອັນນີ້ກະຫຼາຍຫຼາຍຂະໜາດນະ. ຄັນປາແກ່ກວ່ານີ້ແຮ່ງຊິຫຼາຍກວ່ານີ້ ປີທີ່ແລ້ວ ປີໜ້າກະດີ. ໃນມັນເດ້ ໃນມັນຄຸ <laughs> ປາດ ມັດກ້າຈຸງຈຸ. ອັນນັ້ນໂຕນັ້ນບໍ່ຕັດກະຢ່າ ມັນມີເຂົ້າ. ຢາກມີເງິນເດ້ ຈ້າງເຂົາເຈົ້າ. ກະບາງຄົນນະ ເຂົາເຈົ້າເອົາງົວຈ້າງແຖມຄັນແທນາ 4-5 ພັນ. ແຖມຄັນແທນານີ້ ມັນແປແລ້ວເດ້. ບັດອັນ ມີແຕ່ຫົວກັບຫົວ. ເບິ່ງແນ່ຫຍ້າອັນນີ້ກະ ໂຕບໍ່ທັນໄດ້ຕັດ. ມືດ ຝົນກະມາແລ້ວໄດ໋ເຮີ້ຍ. ເຂົ້າກະ ໂອ້ ຍັງໄຄໄດ້ຝົນຕົກມາໃສ່ແລ້ວ ມັນມີນ້ຳແນ່. ມື້ຄືນນີ້ຕົກເບິດຄືນອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍ ມື້ຄືນນີ້. ບັດຄ່ອນຊິແຈ້ງວ່າຊິປຸກ ອັນເຈົ້າໄປອັນເຍືອງກົບ ພັດຈາກມາຄາວດຽວດັບ ຈາກມາຄາວດຽວໂລດ ຢ່າ ໂອ້ຍ. ຄັນເຍືອງກົບມື້ຄືນນີ້ ພໍມື້ຄືນນີ້ ຕອນນັ້ນຫົວແລະ ຕອນນັ້ນ 7-8 ໂມງແລ້ວພັດ ຂອງວັນສິນເນາະ ມື້ດຽວ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ ມື້ຢຸດວ່າຊັ້ນຊະ. ປາດໂທ້ ຈາກມາ ເພິ່ນເຫັນຜູ້ຢືນເບິ່ງກົບເຕັ້ນຢູ່ ກົບໂລດເຕັ້ນຢູ່ວ່າຊັ້ນ <laughs> ຢືນເບິ່ງກົບ. ຊິໄດ້ຈັກຜູ້ ອັນ ຈັກກະຖັງອັນນີ້. ຊິໄດ້ຈັກອັນຊຸມ ສອງຊຸມບໍ່ ນີ້ຝົນມາເລີຍ.
ไป ฮากกะได้ยาวแท้ๆ
จักใส่เฮ็ดหยังเนาะ ใส่เพราะมันฮกเด้
งำเข้าบ่
มัดกล้านี่แล้ว บ่ใส่เสียดาย เอาใส่มันพอได้เนาะ นั่งกินซื่อๆ
หลกออกเบิดแล้วบัดนี้ มันงำเข้าแล้วมันกะบ่ขึ้น ฝนมาแล้วพี่น้อง โอกๆ มาแล้ว ไป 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 เอา นั่นจักบ่แล้ว พอแล้ว พอแล้ว จุ่มจุจุ่มจิแถวนี้แหละ ตัดออกกะแปน ข้าวแม่น คันแม่น บ่ เฮ้ย คันแม่นได้ส่ำนี้เบิดนี่ งาม ข้าวหากะคืนพี่น้องเอ้ย ข้าวหากะฟื้น เอาในรถไถนำให้มันกินเบิด เฮากะเอาโตนี้ไปมื้ออื่น คันมันบ่แดดมันกะบ่เป็นหยังดอกนี่นะ ฝนมาแล้วพี่น้อง ขาวหุ่งมาแล้วพู้น เอ้า เป็นแนวใดเนาะ กะลงเอากับปลาซะก่อนจั่งหลก เฮาเห็นอีหยังกะคือว่าอยากหลก
มันเป็นตาหลก มันเข้ามันขึ้น
เห็นข้าวงาม เห็นข้าวงาม
ป๊าด กะฝนบ่
กะฝนนั่นแหละ จั่งว่าโอกๆ มาน่ะ เฮากะสิฮู้ว่าป๊าดฝนบ่ว่าซั่น ถ้าดังแน่ ถ้ากินได้ ไปแม่ ไปอยู่ฮ่ม ไปแม่ ไปแม่ ออกไปนอกพู้น เอามาให้ในมื้อเช้า มันหนักแก่ กินได้แต่ใบมัน มาหยัง ฝนอุกๆ มาแล้ว หิบไป เมือ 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 ไวๆ ไป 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 ไวๆ ไวๆ ໄວໆໆໆ ຜູ້ ມາຫາປ້າປ້າຜູ້ ຫຼິ້ນຂີ້ຕົມ. ຂາວຫຸ່ງມາເລີຍ ມື້ນີ້ຂາວຫຸ່ງມາ. ຕັດຫຍ້າກໍຈະຊິບໍ່ແລ້ວ. ອຸກໆມາ. ຫຍ້າຈະຕັດໄວ້ເມື່ອວັນກ່ອນ. ເອົາງົວເຖິກໂຕນີ້ພັດອອກມາເຮົາບໍ່ໄດ້. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຝົນຕົກ. ໂອ້ ມືດຄຶ້ມມາເລີຍ. ຕົກແຮງໆນະກວ່າ ຢາກໄປຕຶກສະດຸ້ງແທ້ ທີ່ແທ້ມັນກໍຕົກແຮງຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນຫາກະຊິຕົກ. ຢາກໄປຕຶກສະດຸ້ງພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ໄປຕຶກແຕ່ເຫິງເລີຍ. ອັນເດັກໆນະ ພາກັນອັນນັ້ນໄດ້ ບໍ່ເຫັນຫຍັງ ພາກັນເຫຼົາຄັນເບັດ ຍັງບໍ່ແລ້ວ ຍັງບໍ່ພໍ ວ່າຊິໄປໃສ່ມື້ແລງ ພັດຝົນມາຕົກໃສ່ ໂພດໂພ. ອາຍຸນະກັບອັນນ້ຳນະ ໂອ້ຍ ສຸດຍອດ ມັກຫຼິ້ນແທ້. ຫຍ້າກໍຮອດບໍ່ທັນໄດ້ຫຸບຊ້ຳ. ຕັດຫຍ້າ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຫຸບຫຍ້າ. ຫຍ້າຕົວທີ່ເຫຼືອກໍຊິເອົາໄປໃຫ້ເພິ່ນແນ່ ໄປເລີຍເດ້ ໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້. ຢູ່ດີມີແຮງໝົດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່ເດີຈ້າ. ສະບາຍດີ.